อุปาทวายธรรมิโนปัจจยวานิโรชันติเตสังโฆปัสสโมตุโขอนิจจาวัสังขารา อุปาทวายธรรมิโนปัจจยวานิโรชันติเตสังโฆปัสสโมตุโข จาวัสังขาราอุปาทวายธรรมิโนปัจจยวานิโรชันติ เตสังโฆปัสสโมตุโขสัพเพสัตตามรันติจามนิโรจาวริสเล เทวหังวริสามินัตติเมตสังสโย จะไปมาเอาเด้อ ฟังยังไงมาเอา
เอ้ยไม่เอารถมาให้
ล็อกไว้ดีๆประตูยัง
อืม ไม่เอารถมาให้เตี่ยใช้เด้อ
นะ
เตี่ยได้ขี่ได้ใช้เด้อ
เราจะไปเมี่ยงกัน
ศรีสกุลการเด้อ
เมี่ยงสวรรค์เราจะไปขี่อยู่
อืมเอาเจ้าเจ้าของเพิ่นเสียบ่จ้า
ผมก็แล้วงานหรือว่าเนี่ย
โอ้เสียใจด้วยเนาะ
โอ้ ละละต้องได้เอารถมาฝากบ่ปู่
ฝากฝากทั้งเล่าหัว
อันนี้กุญแจหนูหนูต้อง
เอาไปเนาะ เอาไปล็อกนั่นเลย
ครับคือคนที่เสียชีวิตนะครับผม
ผู้รับผิดชอบเรื่องรถ
เจ้าของรถเพิ่นเสีย
พี่น้องทุกท่าน
ดูแลดีๆ
ก็เลยเอารถมาฝากไว้ที่นี่นะครับ
ต้องถามปู่
นี่กุญแจรถก็ขับไปหันไปนี่แล้วเนาะ
แสดงความเสียใจด้วยเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าเจ๊เขาบอกว่ารถคันนี้ให้โชคตลอด
เดี๋ยวรถสิกลับบ้านอยู่
หึให้โชคตลอด
เออเจ้ามาบ่ทันนะว่าบางหันเพิ่นว่าให้โชคตลอด
โอ
เอาเจ๊กลับแล้วบ่ค่ะ
้ โอ้ให้โชคตลอดเลยใช่ไหมครับนี่
<laughs> กลับแล้วว่าซั่นเพิ่นให้โชคตลอดว่าซั่นเว้าบางหันนี่เด้
อืม ครับ
ได้โชคได้ลาภตลอดกับรถคันนี้ว่าซั่น
โอ
เนาะเป็นหยังเพิ่นคือต้องมาฝากต้องไปถามปู่
้ อ่ะเดี๋ยวไปถามปู่
อืม ไปไปไปฟังปู่พี่น้อง
นะครับ
มัน
อันนี้มัน เล่าลมหายแต่จากปกติก็ว่าเป็นหยังดอกบ่
โอ
อืมอืม
เกินอุบัติเหตุ
้
จ้า
ครับ
ถ้าอุบัติเหตุเขามักสิหวง
เขาสิหวงรถ
เอออันนี้เขาเจ้ามาถวายเพื่อเล่าไปใส่น้ำเมี่ยง โลกนาเขาเจ้าโหน
โอ้เรา
มันเป็นรถทิพย์ไปแล้ว
เราก็สวดให้อย่างนี้เหรอครับ
เป็นเป็นการแก้เคล็ดบ่
เออ
โอ
ปู่
้
กับจิตวิญญาณเขาเจ้ามีตัวมีตนก็ส่งให้เขาเจ้าแบบมันกี่หรอก
ครับ
ส่งของแท้แต่ว่าไปหาเขาเจ้ามันเป็นของทิพย์บัดนี้
โอ
โอ้เฮาเฮาเอามาจอดวัดจักมื้อค่ะ
้
สามมือถ้าของพาหนึ่งเจ็ดมือพาเลี้ยงนี่สิสิให้ผู้ได้ให้พาน้องกันต้องเจ็ดมือ ถ้าของโยมสามมือ
อืม
ครับ
เพื่อที่
ถ้าของพาเจ็ดมือ
ความหมายว่าให้คนที่เสียไปได้เอารถไปใส่น้ำในเมืองทิพย์
อืมรถใหม่ๆเล่ายินเนาะ
โอ
เรามั้นตายจากซะเนี่ย
อืม
โอ้
อันผู้มานี่เป็นแฟนเพิ่น
เฮ้ยเป็น
ผู้ขับมาเป็น
ที่เสีย
พ่อ
แฟนเพิ่นบ่
ผู้หญิงนี่เป็นลูก
โอ้ลูกสาว
อ๋อ
นะผู้นี่รถพ่อเล่า
โอ้แต่ว่าเราว่าอันถือสุงวดได้ปูบางหันเนาะ
เออรถ
เราว่าถือดูอยู่ได้ครับนี่ สิบ่มางวดรถซะโอ้สิบ่มาเบอร์รถบ่ปู
มันก็เลข เลขกันขันน้ำมนต์เล่ากับสี่เจ็ดนี่แหละ
สี่เจ็ด
เอ้า ขันน้ำมันเอ้ย
เกี่ยวกับน้ำมัน
<laughs> ขันน้ำมนต์คนที่เสียใช่ไหมครับปู่
สี่เจ็ดบ่ปู
ขันน้ำมันซะแล้ว
ขึ้นแรกก็เด็กสี่งามเอง
ครับ
อืม
อืม
มาขันน้ำมันต์สี่เจ็ด ตัวเดียว หางเดียว
ตัวหลังนี่เขาเจ้าติดตัวใดแล้วบ่เบิ่งนำเบิ่งใน
อืมปู
มือแรก
ปูได้แล้วก็ไปเลย เอาปูอันทะเบียนรถเพิ่นมีสี่เจ็ดบ่ค่ะ
นั่นเด้สี่เจ็ดสามศูนย์นี่เด้
นั่นนั่น
ตรงกระดาษ
สิบ่มาซะบ่เนาะ ปูบ่ฝันบ่ค่ะบ่ฝันเกี่ยวเลยบ่ค่ะ
โอ้ตายหลายตัวมัน ในปีนี้ว่าเขา
อืม
แต่มันก็วุ่นวายกันเรื่อง
ครับ
บ้าน แต่แล้วสิ สองเส้ม แซ่บแม่มมันเลยจะไปได้
อืม
เรื่องบ้านที่สองบ่ปูยังหลายบ่
เพื่อแล้วถ้าเฮ็ดแนวนี่มันบ่กฐิน
ครับ
ปูสิเป็นกฐินมื้อใดล่ะจ้ะ
เป็นแล้วเป็นมันเนี่ยว่า ทะเบียนรถว่าฝากกับสี่เจ็ดลองเบิ่งหามันถือก
อื
หามันออก
ม ครับ
อืม สี่เจ็ดสามศูนย์
ขันน้ำมนต์ก็สี่เจ็ด
คุณได้งวดผ่านมาซื้อกับจันยึดสิว่าให้ฟัง
ครับ
หกหกสามสาม ก็เอาสามหกสามนิ้วเนี่ยเอาตั้งหกสามสามหกหก
ปูตัดออกค่ะ
ซื้อน้ำกันนั่นแล้ว
โอ้จาน จานนี้บัญญางเนี่ยนะครับ
เออ
โอ้แกแม่นนะครับ
แล้วซื้ออัน สามสามหกหกก็เอาน้ำเหล้าแล้วแต่ว่าสามหกสามบ่
ครับ
ว่าแยกใส่กัน บุญบ่มี
อืม ครับ
แต่เราถือเราได้จัดนั่นถ้าเอารถสงสัยอยู่ดอก
งวด งวดงวดนี้ปู่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับผม
สอบสี่เจ็ดนั่นน่ะ
สี่เจ็ดตัวเดียวนี่นะครับปู่
เออ กาไว้ตั้งนะ
สี่เจ็ดตัวเดียวนี่แหละครับ
เพราะงวด ผ่านงานบอกได้มันจะออกเงินนี่
ครับ
งานวะ
ครับ
เลขเต็มทั้งเลขดังทั้งนี้สี่เจ็ด
อื
งวดผ่านมาได้งวดนี้
ม แล้วขันน้ำมนต์ก็สี่เจ็ดแหละครับปู่
สี่เจ็ด
ขันน้ำมนต์นี่จะถูกเป็นประจำเหรอครับขันน้ำมนต์เกี่ยวกับงานศพเนี่ยฮะ
มันเป็นบางงานบางงานผู้ชอบเลขชอบเบอร์ก็ถือแล้ว
โอ้
แต่งานผ่านมา งาน โอ้ยเป็นงานเด็กหน่อยเนาะ
ครับ
บ่เด็กว่าท่านเป็น
อืม
กันนับบทเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าหกหกเก้าเอง
นี่นะครับผม คือคนที่เสียชีวิตนะครับผม
เพิ่นอายุจักปีปูลืมถาม
มันมันหกสิบตัวเลย ตัวอะไรโอ้ยบ่ได้ฟังเลยนะ มันสิบ่กันรุ่นนี้บ่เจ็ดสิบเนี่ยแปดสิบเลยเนาะรุ่นนี้
คือ คือจะ ประมาณว่าความเชื่อนี่คือให้เป็นรถเป็นรถทิพย์ให้ไปใช้ในโลกหน้าอย่างนี้แหละครับปู่ โอ
สมมติ้
สมมุติ
ทุกเรื่องทุกอย่างสมมติถ้าว่าสมมติว่าแล้วจักอย่าง
ครับผม
นั่นว่าซั่น
ครับ
ที่จริงพระพุทธเจ้านี่ให้มีแต่อันคำสอนนั่นเด้
ครับ
อันนี้ห้าม
อันนี้เป็นนามสมมุติน้องปู่เนาะ
สมมติก็ซั่นบ่แล้ว
ครับ
บ่สบายใจแต่ว่าสมมติ
เพื่อเพื่อความสบายใจ
ก็สบายใจ
นะ ครับผม
พระพุทธเจ้าเลยบ่ห้าม สมมติ
อืมครับ
มัน เป็น
เป็นแนวทางนะครับ
งามอยู่ปู่
ได้ตัวพิเศษสี่เจ็ด
ครับแล้วปู่ไม่ฝันเลยเหรอครับผม
ตอนเร่งเงินเห็นมันผลนี่ไปกัน
อ๋อ
ผล เห็นพรรษาไปกัน
อ๋อครับ
มันเข้าเจ้ามาจำศีลเข้าเจ้าก็ยันตกศีลเข้าเจ้าตกนะเข้าเจ้าก็ว่าอยากบอกมันเด้
อืม
เข้าใจเข้าเจ้าดอก
ครับแม่แม่ขาวที่มาจำศีลอยู่นี่แหละครับปู่
พวกพุ่มพุ่มเข้าเจ้าเข่งก็
เอ้า
พาอยู่ซ้ำดี
ยังยังไม่ออกพรรษาเหรอครับปู่
บอกแต่ว่าผู้ไปผู้ยุ่งจีนะตอนในภาษาที่เข้าเจ้า เข่งในศีลเข้าเจ้าว่าอยากบอกกันนี่
อ๋อถ้าถ้า
ออกมาแล้วยังดีวันนี้
ถ้าหลังออกพรรษาแล้วค่อยอีกเรื่องหนึ่งนะครับปู่เนาะ
อีกเรื่องนึง
โอ้
มันจะง่ายขึ้นเข้าเจ้าก็จะบ่ได้ระวังศีลเข้าเจ้า
ครับ จะได้ปล่อยเต็มที่นะปู่เนาะ
เจ้ากลับมาเดี๋ยวละ ถ้าออกพรรษาคน
อืม ภูมิเหรอครับปู่
พวกหมู่อยู่คือเก่าแต่พวกที่มาจำพรรษานำสัพเพจริงสิ
ครับ โอ
พวก้ ที่ยังว่าจำพรรษานำอย่างนั้นก็เจ้ามาก็
ก็สิ่งที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมฮะ
เออ
อืม
คนว่าแต่บ่มี
ครับ
มันบ่แม่น
ครับ
ถ้าเห็นตัวว่ามันสิว่ามีอยู่ต้องบอกถ้าบ่เห็นตัวว่าบ่มีติ
ครับผม
ก็ท่านได้กินท่านเนี่ยผู้ว่าบ่มีต้องกินท่านหากันดอกพี่น้องตายแล้วเลย
อืม ครับ
ถึงนั้นมาพอฝันกันนี่ย่านเขา นั่นก็ว่าบ่มี
อืม ครับก็เป็นนิมิตฝันแล้วก็เป็นเลข ไอ้ คนที่เสียชีวิตได้เอารถมาฝากปู่นะครับ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถกับคันน้ำมนต์
ครับขันน้ำมนต์คนเสียนะฮะ
ตรงกัน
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 ตรงกันเลยนะครับ
ขึ้นแหลกงามงามแต่ซี่
ใน
ขันน้ำมนต์ก็เจ้า
ขันน้ำมนต์เหรอครับปู่
ผู้ใดเบิ่งก็ซีมัด
อืม
แต่หลักมามัน
ขันน้ำมนต์นี่เห็นเป็นสี่เจ็ดเลยเหรอครับปู่
ซีนี่ชัดเจนแต่เจ็ดมันที่ คงคงจ้ะคุณคนว่าหาคุณคนว่าเจ็ด
ครับ
เนี่ยมันคือเว้านำกัน เบิ่งมันคือกัน
อืม
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่เขียนดินเนาะค่ะ เน้นสุดคือ สี่เจ็ด เนาะค่ะ เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ
เรียกว่า